สวัสดีค่ะ พบกับก้องอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก้องจะพามาชมต้นไม้ที่มีอยู่ในบ้านก้องเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับต้นออมเงินนะคะ ต้นออมเงินเป็นพืชตระกูล syngonium หรือว่าเงินไหลมา เหมือนกับต้นออมเพชรที่ก้องได้นำเสนอในคลิปที่แล้วค่ะ ต้นออมเงินเป็นไม้เลื้อยคลุมดิน มีเหง้าใต้ดิน มีรากตามข้อ และสามารถยึดเกาะกับวัสดุต่างๆได้ เช่น ไม้หลัก ต้นออมเงินนะคะ ชอบแสงแดดรำไร ถ้าเขาโดนแดดจัดเนี่ย ใบจะไหม้ ลักษณะใบของเขาจะเป็นรูปหัวใจ หรือว่าบางรูปบางใบก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหัวลูกศรค่ะ สีของเขาบางใบจะมีสีขาว แล้วก็มีสีเขียว แกนกลางใบนะคะจะมีสีขาว ส่วนบางใบก็จะมีสีเขียว เป็นพื้นนะคะ แล้วก็แล้วก็มีสีขาว ตรงกลางใบค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจุดที่เราวางนั้นจะโดนแสงแดดมากน้อยแค่ไหน แสงแดดมีผลกับสีของใบเจ้าออมเงินนะคะ จากเดิมเขาเป็นรูปใบของเขาจะเป็นรูปหัวใจหรือว่ารูปลูกศรนะคะ แต่ถ้าเกิดต้นของเขาเนี่ยมีอายุมากขึ้น ใบของเขาจะกลายค่ะ มีหูสองข้าง อย่างในคลิปนี้แหละค่ะ ความเชื่อนะคะ ของพืชตระกูลออมเนี่ย ก็ถ้าหากว่าบ้านไหน ปลูกต้นออมเงินไว้ในบริเวณบ้าน จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้กับเจ้าบ้านและผู้อยู่อาศัยในบ้านให้มีเงินสะสมมากขึ้นมากขึ้นเลยค่ะ นี่คือต้นออมเพชรนะคะ ถ้าใบเขายังอ่อนอยู่เนี่ย มีอายุน้อยอยู่ ใบเขาจะเป็นรูปหัวลูกศรแบบนี้ค่ะ เรียวๆยาวๆ ตรงกลางใบมีสีขาว ลวดลายชัดเจน แต่ถ้าอายุเขามากขึ้น ใบเขาจะกลายค่ะ เริ่มมีหูสองข้าง เหมือนหูกระต่ายแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ มีหูสองข้างชัดเจน อ่า แล้วเส้นกลางใบเขาก็จะไม่มีนะคะ บางใบก็จะไม่มีเส้นตรงกลางใบเลย ตอนแรกที่ก้องเห็นต้นออมเพชรเนี่ย ก้องคิดว่าเป็นคนละต้นกันนะคะ ด้วยความที่ก้องเป็นมือใหม่ ไม่ค่อยรู้ว่า ออมเพชรเขาจะสามารถกลายร่างได้ หาข้อมูล หลายๆข้อมูลก้องก็อ๋อก็ได้รู้ว่า ต้นออมเพชรเนี่ย เขาสามารถกลายร่างได้เมื่อเขามีอายุที่ มากขึ้น พืชตระกูลเงินไหลมานะคะ เขาจะ กลายร่างได้มีใบ เพิ่มขึ้นเป็นห้าใบเจ็ดใบ ก็มีนะคะ แต่ที่บ้านก้องเนี่ยมีพืชตระกูลออมแค่สองใบก็คือ เออสองต้นก็คือต้น ออมเงินกับต้นออมเพชรค่ะ และนี่ก็คือต้นไม้ตระกูลออมที่มีอยู่ในบ้านของก้องนะคะ ก้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ